รวบรวมเงินจากการทำนายหน้า TikTok ซึ่งมันจะเข้าทุกๆวันพุธแต่ว่าวันนี้แปลกเหมือนกันนะ เพราะว่าวันนี้อีกช่องหนึ่งอะค่ะ ของพี่เมย์อะที่ทำอะมันก็เข้าก็คือวันนี้วันศุกร์ไม่ใช่วันพุธก็คือก็ไม่ไม่เสมอไปว่าจะเข้าวันพุธใช่ไหมคะคราวนี้ก็รวบรวมไว้ แล้วก็วันนี้มีโอกาสก็เลยได้กดมาค่ะ กดเอามาเพื่อที่จะได้มาหยอดนะคะ ในกระปุกในกล่องสมบัติของเราก็อย่างที่เพื่อนๆรู้เลยนะคะ ที่ติดตามพี่เมย์มานะคะ ก็คือพี่เมย์จะเก็บเงินหนึ่งปี และช่วงนี้มันเป็นแบบเหลืออีกไม่กี่เดือนแล้วนะ มันจะสิ้นเดือนแล้วค่ะเพื่อนๆ มันก็จะเหลือยอดออมที่แบบว่าค่อนข้างจะเยอะหน่อย เพราะว่าพี่เมย์ออมยอดออมห้าหมื่นหนึ่งปีนะคะ ตั้งใจไว้หนึ่งปีเนี่ยจะต้องได้ห้าหมื่นแต่ตอนนี้ออมมาได้ครึ่งทางแล้ว แต่เพื่อนๆถามกันมาเยอะมากเหมือนกันว่าเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ ตอนนี้บอกไม่ได้จริงๆว่าเท่าไหร่ เพราะว่าพี่เมย์ก็ไม่ได้นับนะคะ ยังไม่ได้รวม แต่ว่าก็หยอดตามตารางนี่แหละค่ะ ถ้ามันเต็มตารางก็คือห้าหมื่นและพี่เมย์ขอมาตอบคอมเมนต์นี้เลยแล้วกันนะคะ ในคลิปนี้ก็คือขอพิกัดกล่องหน่อยนะคะ กล่องใส่เงินของพี่เมย์นะ พี่เมย์ก็แนะนำเลยค่ะในตะกร้าสีเหลืองเดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้ ซึ่งตอนนี้นะกล่องของพี่เมย์ที่ใช้อยู่จะมีขนาดมีสองตะกร้าค่ะ มีขนาดใหญ่แล้วก็มีขนาดเล็กค่ะ ถ้าเป็นกล่องตัวนี้ที่พี่เมย์ใช้นะคะ จะเป็นตะกร้าที่หนึ่งเลยนะคะ เขาก็จะมีหลายไซส์ด้วยกัน แต่ของพี่เมย์เนี่ยเป็นไซส์ M นะคะเพื่อนๆถ้าอยากได้ขนาดนี้เลยก็ต้องกดที่ไซส์ M นะคะ ราคาก็ไม่แพงเลยค่ะ ส่วนใครอยากได้เซตออม ห้าหมื่น แบบนี้นะคะที่พี่เมย์ก็แปะพิกัดไว้ให้เหมือนกันนะคะ ในตะกร้าที่สาม เพราะตะกร้าที่สองก็จะเป็นกล่องสมบัติเหมือนกันแบบนี้เลยค่ะ